คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้เขามีความสัมพันธ์กับคุณมาแบบไหน แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆคนที่เลือกกองที่1นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ คือรู้สึกว่าคนที่เลือกกองนี้นะคะ อาจจะมีความไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้น แล้วอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวราศีธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรค่ะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบมามาหายหายนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความกักกันอยู่ คือคุยกันมานานนะ อาจจะเป็นแบบ4สัปดาห์ 4 เดือน 4 ปีนะคะ แต่รูปแบบความสัมพันธ์เนี่ยมันยังไม่ชัดเจน แต่มันก็ยังไม่ตัดกันซะทีเดียว ควีนเห็นสีม่วงกับสีฟ้าที่ค่อนข้างโดดเด่น แล้วก็เลข 69 กับวันเสาร์ ควีนไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวอะไร อาจจะเกี่ยวกับคุณ อาจจะเกี่ยวกับเขานะคะ แต่ที่แน่ๆหิมะตกหนักจริงๆนะควีนรู้สึกว่ามันมีความกลัวที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะ มันมีความกังวลว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันจะไปได้จริงๆหรอ มันมีคำถามที่ซ่อนอยู่ตลอด แล้วมันก็มีในเรื่องของการยังไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ทโซน